ให้ประตูเปิดค้างไว้ทำให้ประตูลิฟต์กระแทกเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะเดินเข้าไป นะครับทำให้ผมแย่มาก ทำไมไม่มีคนคิดจะกดเปิดประตูลิฟต์ค้างไว้ให้ผู้อื่นแม้แต่จะแค่สักสิบวินาทีนั่นหมายความว่าคนไทยทั้งนั้นนะครับที่อยู่ในนี้
ค่ะ
ผมพยายามจะเปลี่ยนอารมณ์และเดิน และเดินเล่นในงานกับเพื่อน ผมเดินเล่นในงานเสร็จผมก็รู้สึกว่าหิวน้ำนะครับ นะครับ ก็เลยไปที่แมคโดนัลล์คิวยาวครับ ผมให้เพื่อนสั่งอาหารแล้วตัวผมก็จะไปหาที่นั่ง แต่ทุกโต๊ะเต็มไปด้วยขยะ ไม่มีใครเก็บขยะไปทิ้งหลังจากกินเสร็จเลย อ่ะอันนี้เป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คือผมไปเมืองนอกเนี่ยในฟาสต์ฟู้ดเนี่ยนะครับฝรั่งหรือต่างประเทศเนี่ย ผมเคยไปทำขายหน้านะพี่เพราะว่าผมไปกินแล้วผมว่าวัฒนธรรมที่ผมคุ้นเคยไปใช้
ค่ะ
<laughs> คือพอกินเสร็จผมก็ทิ้งมันบนโต๊ะนั่นแหละครับ ปรากฏว่าฝรั่งมันสะกิดบอกเราว่าคุณต้องเก็บด้วยอ่ะก็จริงๆนะเพราะว่าในแมคโดนัลล์หรือในร้านฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายเนี่ย พอเขากินเสร็จเนี่ยเขาจะใส่ถาดแล้วเขาจะไปเทลงใน มันจะมีที่ขยะของเขา
ค่ะใช่
ทุกร้านเลยนะทุกร้านเลยนะ
ใช่ ค่ะ
แต่เมืองไทยเนี่ยไม่ใช่นะครับจะต้องมีคนรับใช้ก็คือจะต้องมี maid นะมานั่งเก็บเก็บทุกโต๊ะ นะครับแต่ maid ในของฝรั่งนี่ดูเหมือนว่าเขาจะมีหน้าที่ถูพื้นเท่านั้นใช่ไหมครับรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น
ถูพื้นกับเช็ดโต๊ะค่ะที่ไม่ได้
แต่ว่า ครับคือมันต้องเข้าใจระบบบริการของฝรั่งเขาก่อนนะฮะ คือฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าชาติตะวันตกนี่เขาเขาเขาเข้าสู่ระบบเรื่องการจัดการสังคมแบบชัดเจนมานานแล้วเขาแยกแยะระหว่างเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนี่เขาแยกแยะหมดเลยนะครับ
ใช่
ผมยังเคยไปทานอาหารนะในร้านอาหารผมเคยไปยุโรป ไปกับทัวร์นะ ปรากฏว่าเราไปช้าครับทัวร์นี่เนี่ยคนไทยเป็นอย่างเงี้ยนะมันก็ตก ไปช้าครับ เราก็เลยกินอาหารแล้วมันเลยเวลาไปสักสักหน่อยหนึ่งนะปรากฏพนักงานเมื่อกี้นี่ยังเสิร์ฟเราดีอยู่เลยนะยังเสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่สักพักพอถึงเวลาผมจำไม่ได้เวลาเท่าไหร่นะปึ้งบ่ายสองเลยอะไรเงี้ยนะบ่ายโมงนะปึ้งปุ๊บเขาหยุดเสิร์ฟเลยนะแล้วเขาไปนั่งเฉยๆนะเขาไปนั่งเฉยๆตรงมุมหนึ่งไอเราไม่รู้นะครับบอกเฮ้ย you you จะเอาอีกนะจะเสิร์ฟจะเรียกเขามาเสิร์ฟเขาบอก no I'm break กูหยุดคือหมายถึงนี่เป็นช่วงเวลาหยุดของเขา
ค่ะ
เขาทำจนถึงนี้ปึ้งไม่ต้องมีใครปึ้งทุกคนนั่งเลยเขาหยุดเลยเหมือนเครื่องยนต์เลยอ่ะพี่
ค่ะ
เฮ้ย you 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 มาเสิร์ฟที่นี่ I ยังบอกเฮ้ยไม่เนี่ยนี่ไม่ใช่เวลาทำงาน I อ่ะ I'm break แล้วมันก็นั่งกินแฮมเบอร์เกอร์มันใช่ไอคนไทยมันก็โอ้ไอนี่ไม่มีน้ำใจเลยเนี่ย <laughs> พี่ว่าไงอะแล้วเวลาเนี่ยผมบอกฝรั่งเนี่ยมันชัดเจนนะคือคุณทำงานเขาทำงานเป็นชั่วโมงนะเขาไม่ทำงานเป็นเดือนแบบบ้านเรานะเอาเปรียบชิบเป๋งเลยนะเอางานมันเดือนอ่ะพี่
ใช่ ค่ะ
พนักงานทุกวันนี้กินเงินเดือนคุณรู้เปล่าว่าคุณโดนเจ้านายเอาเปรียบตลอดเวลา คุณทำเงินเดือนสามสิบวันใช่ไหม
ค่ะ
คุณทำงานทุนคุณทำงานสามสิบเอ็ดวันกี่ครั้งต่อเดือนต่อปีครับ คุณทำงานฟรีเขาวันหนึ่งกี่ครั้งต่อปี ฝรั่งมันคุยเรื่องนี้ชัดเจนโอเค you ทำเป็น hour เลยดีกว่าเป็นชั่วโมงเลยเคลียร์ถูกไหม
ค่ะ
คุณไม่ทำคุณไม่ต้องได้เงินเออ เป็น hour เลยไม่งั้นเขาก็รับเป็น week นะ week ก็แปลว่าเจ็ดวันทุก week มันเท่ากันหมดอ่ะคุณจะทำกี่ week ก็แล้วแต่มันเท่าแต่เขาจะไม่รับเป็นเดือนนะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เจนเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเนี่ยเขาพูดชัดเจนกี่โมงถึงกี่โมง ผมเนี่ยทำงานกับฝรั่งเป็นตัวประกอบฝรั่งนะ
ค่ะ
ฝรั่งมาเป็นตัวประกอบคือเราอยากได้ฝรั่งเป็นนักแสดงอ่ะเรียกว่าแสดงมันอยู่เมืองนอกไงก็ต้องเอาฝรั่งมาเป็นตัวประกอบก็ไปจ้างฝรั่งแถวซอยข้าวสารมา
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งก็ถามเนี่ยมันทำงานกี่โมงถึงกี่โมงแล้วเท่าไหร่นะก็ตกลงกันว่าหกโมงเช้าเนี่ยฝรั่งตัวประกอบนะหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนี่ย
ค่ะ
เท่านี้บาท นะนะหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเท่านี้บาทแล้วเที่ยงคืนเนี่ยถึงหกโมงเช้าเท่านี้บาทอันนี้ชัดเจนฝรั่งมันโอเคมันก็มาทำงาน ที่มันถ่ายไปถ่ายไปมาถึงเที่ยงคืนนะครับ ที่มันเหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นเองยังถ่ายไม่เสร็จ พอเที่ยงคืนเป้งฝรั่งบอกเอาต่อไหม เอาต่อก็อีกอีกหกชั่วโมงนะ <laughs> อีกหนึ่งเข้าใจใช่ไหมตามที่ตกลงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่นี่บอกถ่ายนิดเดียวเองเลยไปแค่ชั่วโมงเดียวเองปุ๊บเป้ง ฝรั่งโอ้ถ้านิดเดียวมึงต้องจ่ายเต็มไม่งั้นมึงไม่ต้องถ่ายโอ้โหกองถ่ายด่าฝรั่งไม่มีสปิริตไม่มีน้ำใจไม่มีเฮ้ยพี่ว่ามันถูกไหม
ไม่หกอะค่ะ
คือคุณตกลงกับเขาแบบนี้ถูกไหม
ค่ะ
แล้วคุณจะไปขออะไรเขาอ่ะคุณเอาสังคมอุปถัมภ์ของคุณเนี่ยไปจะพูดสังคมที่เขาพึ่งพาตัวเองคือต่างคนต่างต้องรับผิดชอบคุณถ่ายไม่เสร็จความผิดผมเหรอ ผมจะต้องมาแบกภาระความงี่เง่าของคุณเหรอ คุณไม่เก่งคุณจัดการไม่รู้เรื่องคุณโง่เพราะฉะนั้นผมต้องมาแบกภาระผมต้องมามีน้ำใจให้คุณอีกชั่วโมงนึงเหรอ คุณต้องชดใช้ไงในความโง่ในการจัดการคุณไม่สำเร็จคุณไม่จัดการให้เที่ยงคืนเสร็จอะคุณทำไม่ได้คุณต้องจ่ายถูกไหม
ค่ะ
กลายเป็นผมต้องจ่ายนะครับแปลกไหมสังคมไทยแบบนี้ กลายเป็นไม่มีน้ำใจเพราะฉะนั้น ฝรั่งมันแยกฮะ คุณเพื่อนผมเหรอก็ไม่ใช่ <laughs> คุณเป็นคนรู้จักเหรอก็ไม่ใช่ถ้าคุณเป็นเพื่อนผมก็อีกเรื่องนึงใช่ไหมผมว่า special case ให้คุณเป็นส่วนลดพิเศษ
ค่ะ
เพราะเขาจะชัดเจนมากนะครับเรื่องแบบนี้ เอาแล้วผมถลายไปถึงไหนแล้วมาเกี่ยวกับญี่ปุ่นตรงไหนแล้วครับพี่เนี่ย
เอ่อตรงที่
ทีนี้ก็เลยพูดถึงแมคโดนัลด์ใช่ฮะก็เลยไปว่าอย่างเขาเนี่ยก็ตกลงอย่างในระบบทิปเนี่ยผมก็บอกว่าประเทศไทยทุกวันนี้สับสนหรือเปล่านะงงงเลยหรือเปล่านะ
ค่ะ
คือระบบทิปเนี่ยในอเมริกาเป็นประเทศต่างประเทศเนี่ยเขาเกณฑ์ราคาอาหารเนี่ยเขาจะไม่รวม service นะ นะครับ
ไม่มีอะค่ะ
คือหมายว่าคุณกินอาหารเนี่ยคุณเลือกได้ คือถ้าคุณเสิร์ฟเองถ้าคุณเดินมาเอาอาหารเองนี่คือต้นตอของ self-service นะ
ค่ะ
ที่เราไม่คุ้นเคยนั่นแหละเพราะบ้านเรามันคุ้นเคยแต่แหมต้องมีเจ้าต้องมีอะไรต้องมีคนรับใช้ต้องมีต้องมีระบบพวกนี้แล้วก็ไปมองเขาไม่เท่ากันแต่คนเสิร์ฟในอเมริกาหรือในฝรั่งเนี่ยเขาไม่คิดว่าเขาด้อยกว่าคุณเลยนะเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยคนไทยก็จะบอกว่าพนักงานเสิร์ฟที่นี่ไม่มีมารยาทแต่จริงเขาเท่าเทียมคุณเหมือนเราไปฮ่องกงเขาก็เสิร์ฟ เขาต้องเขาต้องคลานเข่ามาเสิร์ฟคุณเหรอครับหรือว่าเขาต้องอะไรกับคุณคือเขาเท่าเทียมคุณเขาทำงานแค่นั้นเขามีหน้าที่เอาอาหารจากที่หนึ่งมาให้คุณแค่นั้นเขาไม่ได้มีหน้าที่จะต้องแบบอะไรฮะ ทำ ที่บอกว่าอะไรนะเอ่อ เอาเอาอกเอาใจคุณอะไรขนาดนี้มีวิธีคิดของเขานะเพราะฉะนั้น Pan Am เนี่ยจึงเป็นสายการบินที่บริการแย่ที่สุดในโลก <laughs> ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะครับเพราะเขาเท่าเทียมคุณ เพราะฉะนั้นฝรั่งเนี่ยไปเสิร์ฟมันเสิร์ฟธรรมดามันพูดกับคุณมันไม่ได้นอบน้อมถ่อมตนอะไรแล้วก็พูดปกติพนักงานเสิร์ฟ แต่ว่านะถ้าคุณไม่ต้องการเสิร์ฟคุณทำเองเขาไม่ว่านะ นะครับแต่ถ้าคุณใช้พนักงานเสิร์ฟเนี่ย ถ้าร้านที่เขาไม่ได้ไม่ได้จ้างนะ เขาจะเขียนเลยว่าอันนี้ร้านเนี้ยเขาไม่ได้รวม service เขาไม่ได้มีนะเขาไม่มี service charge เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เสิร์ฟคุณอยู่วันนี้อาจจะเป็นนักเรียนในมหาลัยนะครับอาจจะเป็นคนที่หารายได้พิเศษก็มาขอทำงานตรงนี้ให้เพราะฉะนั้นคุณต้องมีทิปให้เขาครับ ใช่ไหมครับไม่งั้นคุณเดินเสิร์ฟเอง เนี่ยมันเคลียร์ตรงนี้แต่บ้านเราเนี่ยพนักงานเสิร์ฟนี่นะครับ เขาก็รวมลงไปในค่าอาหารเรียบร้อย อาหารนี่บางที่ผมไปอย่างไปคาเฟ่เนี่ยอย่างร้านใหญ่ๆเนี่ยนะคาเฟ่มีบ่อยมีกัปตันเนี่ยนะคนไทยนิยมทิปกันมากและผมจะเล่าให้ฟังว่าในที่สุด มันไม่ได้ไปไหนระบบทิปเนี่ย นะครับ เอ่อ ก็ออกไปร้านอาหารใหญ่ๆผมถามจริงอย่างร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยอาหารจานนี้มันถึงแล้วครับสองร้อยบาทแต่มันถึงแล้วครับ ต้นทุนยังไงมันก็ไม่ถึงนะรวมทั้งพนักงานในครัวอะไรแล้วก็ไม่ถึง นะครับแต่ร้านก็บอกว่าสองร้อยบาทเนี่ยมันรวมค่าบริการบริการแปลว่าเงินเดือนบ่อยที่เสิร์ฟให้คุณด้วยเงินเดือนพนักงานขับรถเงินเดือนนักร้องที่ร้องอยู่บนบนนั้นเงินเดือนดีทุกอย่างครับ ก็รวมค่าบริการเพราะนั้นอาหารเนี่ยจากจานละสามสิบเมื่อจ่ายเป็นร้อยกว่าบาท แน่นอนเขารวมตรงนี้เข้าไปหมดเรียบร้อย แต่พี่ไทยเราก็ยังทิปอยู่อีกนะ ยังทิปให้พนักงานอีกจนนั้นที่คุณก็จ่ายไปแล้วรวมค่าอาหารนะครับทีนี้ไอการทิปตรงนี้มันส่งผลในระยะหลังกลับมานะครับผมเคยเที่ยวคาเฟ่อยู่ระยะหนึ่งก็เห็นมีการทิปกันเยอะ แล้วก็เห็นว่าพนักงานเนี่ยนะครับแหมเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ทิปผมก็ถามว่าน้องแล้วน้องไม่ได้เงินเดือนเหรอพี่รู้ไหมว่าเขาตอบว่าไง ไม่ได้ครับ เขาไม่ได้เงินเดือนครับพี่เจมครับทำไมรู้ไหมครับอ้าวทำไมไม่ได้เงินเดือนอ่ะก็นี่ครับเจ้าของร้านมันคิดค่าอาหารนี่รวมไปเป็นเงินเดือนน้องแล้ว ไม่ได้ครับเพราะว่าที่นี่มันทิปเยอะพนักงานบอกงี้ครับ
ค่ะ
ที่นี่ทิปเยอะเพราะฉะนั้นเจ้าของร้านเลยบอกว่าใครอยากทำทำฟรีเอาไหมมีทิปเยอะเขาก็เอาครับ เห็นไหมฮะนี่คือผลของการที่คุณทิปไปเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ใครหรอก ในที่สุดคุณก็ไปให้เจ้าของร้านนั่นนะครับไอ้น้องพวกนี้ก็เลยลำบากแทนที่จะมีเงินเดือน นักร้องคาเฟ่เมื่อก่อนมีเงินเดือนนะคุณไปให้พวงมาลัยเขาเยอะๆตอนหลังก็ไม่มีครับ ไม่มีครับต้องมาแย่งพวงมาลัยกันนะฮะเวลาคุณเข้าไปนั่งร้านอาหารใหญ่ๆพนักงานจะโค้งแย่งคืออ่ะเขาต้องทำเพื่อตรงนี้เพราะอะไรแต่คุณยังจ่ายค่าอาหารเต็มเท่าเดิมอ่ะ และสุดท้ายเลวร้ายที่สุดที่รู้ไหมฮะหลังหลายปีที่แล้วเนี่ยผมกลับไปคาเฟ่ครั้ง ผมเข้าห้องน้ำครับพนักงานห้องน้ำนี่มันบีบมันนวดเลยครับ แล้วผมบอกว่าเฮ้ยน้องเขาจะเอาทิป ผมก็บอก ผมให้ยี่สิบบาทบอกพี่ ยี่ยี่สิบเองเหรออ้าวเฮ้ยทำไมอ่ะทิปมันไม่ได้พี่ ทุกวันนี้เนี่ยพี่รู้ไหมห้องน้ำเนี่ยผมต้องเช่านะ
อ้าว
อ่ะ
<laughs>
เพราะทิปคุณเยอะเลยไหมไอ้เจ้าของร้านมันเลยเปิดให้เป็นสัมปทานในห้องน้ำมันอ่ะ
อืม
ตกลงว่า คุณจ่ายค่าอะไรกันไปบ้างเนี่ย ทิปของคุณทั้งนั้นเลยนะครับที่มันทำให้เกิดระบบนี้ นะครับ
ค่ะ
อ้าวก็พูดไปถึงว่าฝรั่งเนี่ยระบบประชาธิปไตยเขาแยกกันชัดเจนนะ
ใช่
แล้วทีนี้มามาถึงตรงนี้นะเขาก็บอกว่าเนี่ยที่แมคโดนัลด์ญี่ปุ่นเขาก็บอกว่า เนี่ยครับกินแล้วก็ไม่เก็บกันนะครับ แล้วก็บอกว่า ผมคิดว่านี่คงเป็นธรรมเนียมของเมืองไทย ทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยหน่าย ถึงเพื่อนๆคนไทยครับโปรดฟังผมหน่อยนะครับ ผมรู้ว่ามีหลายความคิดเห็น แต่ผมจะพูดให้ชัดเจนนะครับ คนที่มางานคอสเพลย์เขามองลึกซึ้งนะญี่ปุ่นคนนี้มองลึกซึ้งนะครับลองฟังดีๆ คนที่มางานคอสเพลย์คือคนอ่าหรือคนที่มางานเกมโชว์คนที่ซื้อของแบรนด์เนม ถ้าคุณทำได้คุณคือคนที่ถูกคัดสรร แต่คนที่ถูกคัดสรรก็มีหน้าที่รับผิดชอบเหมือนกันได้โปรดเข้าใจด้วยนะครับ อย่างเช่น เอ่อเขามีรูปของเขาถ่ายเมื่อสามเมื่อสามวันก่อนนะโพสต์ลงในเน็ตผมก็ไม่รู้จะเอามาโชว์ในรายการยังไงนะครับก็เอาเล่าให้ฟังแล้วกัน คือเป็นเขาเอารูปไปดูนะเขาบอกว่ารูปเนี่ยนะครับคือเป็นถ่ายกับเพื่อนก็บอกว่าพวกเขาเพื่อนญี่ปุ่นนะครับพวกเขาเดินทางมาไกล และมาเพื่อทำงานที่เมืองไทย พวกเขาอ๋อโทษนะเป็นรูปถ่ายเขากับชาวพม่านะครับ ชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงเอ่อชาวชาวต่างชาตินะครับที่ที่ไม่ใช่ชาติเราที่มาทำงานในเมืองไทยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าพวกพวกคนพวกนี้เดินทางมาไกลเพื่อจะมาทำงานที่เมืองไทย ถึงพวกเขาจะใช้เงินวันร้อยละร้อยบาท แต่พวกเขาก็ยังต้องส่งเงินกลับบ้านด้วย คุณคิดยังไงถ้าพวกคุณไม่ได้เกิดที่เมืองไทยแต่เกิดที่ประเทศที่ลำบากและยากจนมากๆคุณเกิดที่เมืองไทยไม่ได้เกิดที่ประเทศที่ยากจนไม่ได้หมายความว่าคุณสูงส่งกว่าคนอื่นหรือคุณดีกว่าคนอื่นนะครับ
โหเจ๋งนะ
พวกคุณมาเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้าในวันหยุด นะครับ นี่คือความคิดของคนญี่ปุ่นนะลองฟังนะ คุณมาเดินเที่ยวห้างในวันหยุด นี่ไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจหรือ ในอดีตที่ญี่ปุ่นมีซามูไรแต่ซามูไรไม่ได้หมายความแค่การพกดาบไว้ที่เอวนะนะฮะ พวกเขาต้องการต้องเรียนการต่อสู้ พวกเขาต้องพยายามที่จะเรียนรู้และยิ่งกว่านั้น พวกเขามีความละอาย บางครั้งถึงกับต้องใช้ดาบที่พกเนี่ยทำฮาราคีรีตัวเอง ยุโรปก็มีคำว่าสุภาพบุรุษ แต่พวกเขาไม่ได้เรียกคนที่จบมหาวิทยาลัยและใส่สูทว่าสุภาพบุรุษนะ สุภาพบุรุษสำหรับพวกเขาคือคนที่รู้จักกฎ คนที่ใส่ใจคนรอบข้างและมีความกล้าหาญ มีคำพูดที่ว่าผู้มั่งคั่งควรช่วยเหลือผู้ด้อยกว่าคนที่สูงศักดิ์มักจะมีหน้าที่ ความหมายแบบนั้นบางครั้ง แบบนั้นบางครั้งราชวงศ์อังกฤษก็ส่งคนในราชวงศ์ไปอาสาสมัครหรือบางครั้งก็ไปเป็นทหาร คือบางครั้งในราชวงศ์อังกฤษก็ยังส่งให้ลูกชายนะเจ้าฟ้าชาย ชาวหรืออะไรเนี่ยนะให้ไปทำงานสังคมนะ ให้ไปอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมเหมือนกับประชาชนคนอื่นนะแล้วล่าสุดเนี่ยเขาส่งใครฮะเจ้าชายแอนดรูหรือเปล่าฮะ
แอนดรู
ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะส่งไปเป็นทหารไปรบที่อิรักอะไรนั่นนะฮะเห็นไหมฮะ
อ่า
ล่าสุดอ๋อล่าสุดเจ้าชายชาญชายชาญหรือเปล่าฮะไม่รู้แกเขียนผิดไหมนะ
ไอ้ไอ้ลูกไอ้ลูกของ
อ๋ออ๋อ
แอนไอ้ไดนาแอนนะคะลูกของไดนาแอนอะ
ครับ ครับ ครับเจ้าฟ้าชายชาญก็เคยไปร่วมรบที่สงครามหมู่เกาะฟอกแลนด์
ไม่ใช่
ทางราชวงศ์ไม่ได้ปล่อยให้ประชาชนรบเพียงลำพัง นี่คือศักดิ์ศรีครับ ถึงเพื่อนๆคนไทยครับพวกคุณน่าจะรู้ว่าทุกวันนี้พวกคุณอยู่ในลำดับต้นๆของเอเชีย ทุกคนสามารถซื้อ ไอโฟน หก ได้ไอ้มีอะไร ทุกคนสามารถซื้อโตโยต้าได้แม้แต่คุณก็สามารถจะเดินทางไปต่างประเทศได้ถ้าพวกคุณต้องการ ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าคนอย่างเช่นราชวงศ์โรมันหรือราชวงศ์ชิงถ้าพวกคุณพูดแต่ในสิ่งที่พวกคุณต้องการแต่พวกคุณไม่รู้จักหน้าที่ของตนเองพวกคุณก็คงล่มสลายไปแล้ว พวกคุณควรจะตื่นกันได้แล้วนะครับนี่คือจดหมายที่ญี่ปุ่นเขียนครับพี่
ค่ะ
นะครับ ผมว่าว่ากระบวนการอันนี้ญี่ปุ่นเขาไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมประเทศไทยคนไทยก็ถึงเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วที่ ที่ที่เราพูดกันเนี่ยมันเป็นภาพที่ผมว่าเราเห็นเป็นปกตินะใช่ไหมครับพี่
มัน
ผมว่าในในเมืองไทยเป็นปกตินะ
ไม่ปกติอะค่ะคือพี่ไปเมืองไทยเนี่ยพี่ไป holiday เมืองไทยอะก็ไปกับเพื่อนเพื่อนสามีแฟนเจ้าของบริษัท
ครับ
เศรษฐีทั้งนั้นค่ะ แต่เราไปกันแบบติดดินจริงๆเลย เขาใส่กางเกงขาสั้น
อ๋อนี่คือหมายถึงพี่ไปกับคนเยอรมันใช่ไหมครับหรือว่าคนต่าง
ค่ะเพื่อนเพื่อนสามีเนี่ยเจ้าของบริษัททั้งนั้น
อ๋อครับ แต่ส่วนใหญ่คนนี้ก็รวยๆทั้งนั้นเป็นเจ้าของบริษัทอะไรทั้งนั้นนะครับที่ไปด้วยกัน
รวยๆ แต่เขาตาโตเลยค่ะเขาเห็นการเป็นอยู่ของ
ครับ